สวัสดีครับ กลับมาพบกับกับอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็คลิปเนี้ยผมจะไป วิธีดีๆที่จะมาแนะนำทุกท่านที่มีลูกหลานนะครับ ที่ใช้งานโทรศัพท์ของเราในระหว่างที่ เราเนี่ย จำกัดการเล่นให้เขาเนี่ยก็คิดว่าวิธีนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ก็คือเราเนี่ยสามารถจำกัด การใช้งานของแอปพลิเคชันเป็นเวลาได้ด้วยนะครับ ก็เวลาที่อยากจะจำกัด อะไรสักอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเกม หรือว่าจะเป็นพวก แอปพลิเคชันที่ใช้ติดต่อสื่อสารต่างๆนะครับ เพื่อให้ลูกหลานของท่านเนี่ย ไม่ใช้เกินกว่าเวลาที่กำหนดนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูครับว่าวิธีการเนี่ยก็คือให้เราเข้าไปที่ฟังก์ชันที่เรียกว่า Screen Time ในตั้งค่าของตัวเครื่องนะครับ เมื่อเราเข้าที่ตั้งค่าก็ไปที่ Screen Time นะครับ ในกรณีที่ เข้ามาครั้งแรกเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าเราควรจะตั้งรหัสผ่านของ Screen Time Password นะครับ ให้เราลองเลื่อนไปดูที่ด้านล่างได้เลย ก็จะเห็นว่าของผมเนี่ยมันขึ้นว่า Change Screen Time Passcode นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นของทุกท่านเนี่ยที่เข้ามาครั้งแรกเนี่ยก็ให้เราสร้างรหัสผ่านซะกดเข้าไปที่ตรงนี้ แล้วก็ตั้งรหัส Passcode นะครับสองรอบ หลังจากตั้ง Passcode เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะให้เราใส่ Apple ไอ ดี กับรหัสผ่าน ในกรณีที่เราลืมรหัสผ่าน Passcode เนี่ยเรายังสามารถใช้ Apple ไอ ดี เนี่ยในการ ที่จะกู้รหัสผ่านตรงนี้ได้นะครับ เมื่อตั้งรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยเนี่ยให้เราย้อนกลับมาที่เมนูหลักด้านนอกนี่นะครับ เมนูของ Screen Time แล้วก็ไปต่อกันที่ App Limit ไปทำการเพิ่มหรือจำกัดสิทธิ์ตัวแอปได้เลย กดที่ Add Limit นะครับ ใส่ Passcode ที่เราตั้งเข้าไปเมื่อสักครู่นี้ ตัวระบบของ iOS เนี่ยมันก็จะจำแนกหมวดหมู่แอปพลิเคชันของเรานะครับ ให้ดูว่า แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยอยู่ในหมวดหมู่อะไรบ้าง ทีนี้ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ อยากจะจำกัดสิทธิ์ของเกม เราก็ลองดูที่หมวดเกม ก็จะเห็นว่าตัวอย่างเนี่ยผมมีทั้งหมดสี่เกมด้วยกันนะครับ ก็ตัวเนี้ยบางอันมันไม่ใช่เกมนะครับ แต่ว่ามันจัดอยู่ในประเภทเกม มันก็เลยติดมาด้วยอย่างเช่นแอป Steam ทีนี้ ผมจะลองยกตัวอย่าง แอปเกมสองอันที่ผมจะจำกัดสิทธิ์ก็ติ๊กเลือกไปเลยนะครับ แล้วก็กด next ที่มุมขวาบน เรา สามารถตั้งรหัส เราสามารถตั้งเวลาได้นะครับ ว่าอยากจะจำกัดสิทธิ์ให้ใช้ในระยะเวลาประมาณไหน กี่ชั่วโมงหรือกี่นาที อย่างตัวอย่างเนี่ยผมก็จะตั้งไว้แค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับ ก็จะเห็น list ด้านล่างว่าผมเลือกไว้สองเกม ทีนี้ก็กด Add ไปเลย อ่า ทีนี้อ่ามันก็จะมีแจ้งเตือนนะครับว่าเมื่อเราเข้าใช้งานแอปพลิเคชันเหล่านี้ที่เราจำกัดสิทธิ์ไว้เนี่ย เมื่อถึงเวลาที่เรากำหนดไว้เนี่ย มันจะทำการบล็อกแอปตัวนี้ได้เลยนะฮะก็ในที่นี้ที่ตัวอย่างเนี่ยผมเลือกไว้หนึ่งนาทีนะครับ แต่ว่าผมต้องเล่นเกมให้ครบหนึ่งนาทีก่อนมันถึงจะทำการบล็อก ทีนี้ผมก็จะยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่ เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์ก กดเข้าไปที่เดิมนะครับ ก็ผมจะเลือกเป็น Facebook บ้าง กดเพิ่มเข้าไป เลือกเป็นหนึ่งนาทีเหมือนกัน ด้านล่างเนี่ยก็จะมีเปิดปิดนะครับ ก็คือเป็นการบล็อกเมื่อหมดเวลานั่นเอง ผมก็ทำการเพิ่มทันที ทีนี้ก็จะมีอยู่สองโหมดละอ่าก็คือมี โหมดเกมกับโหมดโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ทีนี้ออกมาดูผลที่ด้านหน้าจอ iOS ด้านนอกกัน อ่าก็จะเห็นว่าอ่าแอป Facebook ของผมเนี่ย จะกลายเป็นสีเทาๆดำๆนะครับ เนื่องจากอ่าผมได้ใช้งานแอป Facebook ไปในวันนี้นะครับ เกินหนึ่งนาทีแล้วนั่นเอง มันก็มันก็จะทำการจำกัดสิทธิ์ของเรา ทีนี้เมื่อเรากดเปิดแอปพลิเคชันเนี่ยมันก็จะขึ้นเตือนแบบนี้เลยครับว่าเป็น time limit นะหมดเวลาแล้ว ถ้าเป็นลูกของเราเนี่ยเขาสามารถกด ask for more time ได้ ขออีกหนึ่งนาที อ่ามันก็จะทำการเข้าแอปพลิเคชันได้เหมือนเดิมนะครับ หรือ อ่าถ้าเราใช้งานแอปพลิเคชันไปครบอีกหนึ่งนาทีแล้ว มันก็จะทำการบล็อกอีกครั้งหนึ่งทีนี้ ตัวอย่างเนี่ยผมก็ไม่อยากให้ทุกท่านรอดูนานนะครับ ก็เดี๋ยวให้เราลองไปลองใช้งานจริง แล้วก็ลองประยุกต์ใช้ดูนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะลบการจำกัดเนี่ยเราก็เข้าไปที่เมนูเดิม แล้วก็เข้าไปสไลด์ แล้วก็เลือก delete สไลด์ไปด้านซ้ายนะครับ ใส่ passcode เข้าไป มันก็จะทำการลบการจำกัดของแอปออก หรือเราอยากแค่เปิดเปิดปิดปิดบางครั้งบางคราวก็ได้ โดยเข้าไปที่ด้านในของหมวดหมู่นะครับ แล้วก็ไปปิดด้านบนที่คำว่า App Limit หรือเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง หรือในส่วนของเวลาเนี่ย เรายังสามารถเลือก จำกัดเป็นบางวันก็ได้นะครับ เช่นอยากให้วันนี้ ลูกลูกเราใช้งาน แอปเกม เฉพาะวันอาทิตย์ได้หนึ่งชั่วโมง แต่วันอื่นๆได้แค่ครึ่งชั่วโมง แบบนี้เราก็สามารถทำได้นะครับ เมื่อออกมาด้านนอกเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า custom หรือเป็นแบบกำหนดเองนั่นเอง ก็อันนี้เป็นทิปเล็กๆนะครับที่สำหรับผู้ใช้ iOS ทุกคนเนี่ยยังไม่ค่อยทราบกันก็ตัวนี้มีมากับ iOS สิบสาม นะครับ ก็หวังว่าตัวเนี้ย จะทำให้เกิดประโยชน์สำหรับ ทุกๆท่านที่มีลูกหลานที่ใช้งานโทรศัพท์เครื่องเดียวกันกับเรานะครับ เพื่อที่ ลูกหลานของท่านเนี่ยจะได้ไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับข้อมูลส่วนตัวของเครื่องเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ